สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำโปรแกรม REM ค่ะค่ะสำหรับโปรแกรม REM นะคะจะเป็นโปรแกรมการคำนวณหาค่าความสูงนะคะค่ะซึ่งวันนี้นะคะที่เรานำมาค่ะจะเป็นกล้อง TOTAL Station ค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อ Topcon นะคะรุ่น GTS 332N ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม REM กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม REM กันนะคะค่ะอันดับแรกนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F4 นะคะเพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ค่ะแล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะโปรแกรมนะคะ ค่ะเข้ามาในหน้านี้นะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ REM นะคะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ F1 นะคะ input r.ht ตัวนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะค่ะส่วน F2 นะคะ no r.ht ตัวนี้นะคะคือเราไม่ต้องใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการหาค่าความสูงนะคะทั้ง2วิธีค่ะค่ะโดยที่เรานะคะจะทำการหาค่าความสูงนะคะของเพดานภายในร้านนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ input r.ht นะคะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะหน้าจอนะคะเขาก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ step 1นะคะค่ะต่อมานะคะบรรทัดล่างนะคะจะขึ้นว่า r.ht ตัวนี้นะคะค่ะเขาจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะค่ะเราจะทำการกดเคลียร์นะคะที่ F3 ค่ะค่ะสำหรับค่าความสูงของตัวเป้านะคะเราจะใส่ที่ 1.5 เมตรค่ะ ค่ะเมื่อทำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้าเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะที่ F4 ค่ะ ค่ะต่อมานะคะหน้าจอนะคะเขาก็จะโชว์ขึ้นมานะคะว่าเป็น step 2นะคะค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะไปยันตัวของเป้าปริซึมนะคะค่ะและทำการกด Meet ค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะหน้าจอนะคะจะโชว์ขึ้นมาเป็นค่า VD นะคะแล้วก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นค่าความสูงนะคะ ค่ะค่าความสูงตัวนี้นะคะจะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะจะอยู่ที่ 1.5 เมตรค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์กล้องนะคะขึ้นไปยันเพดานนะคะ ค่ะค่าความสูงของเพดานในร้านของเรานะคะจะอยู่ที่3เมตร32เซนนะคะ ค่ะต่อมานะคะเราจะมาแนะนำแบบวิธีที่2นะคะให้เรานะคะทำการกด ESC นะคะออกมาค่ะ ค่ะแล้วทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ REM นะคะ ค่ะแล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F2 ค่ะ no r.ht ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะหน้าจอนะคะจะโชว์ขึ้นมาว่า step ที่1นะคะค่ะแล้วให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยันตัวของเป้าปริซึมนะคะค่ะแล้วทำการกด Meet ค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเซตนะคะที่ F4 ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะ VD ตัวนี้นะคะจะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะโดยที่เขานะคะจะเริ่มวัดค่าความสูงนะคะอยู่ที่0 เมตรค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์นะคะขึ้นไปยันเพดานภายในร้านของเรานะคะเพื่อทำการหาค่าความสูงค่ะ ค่ะนี้นะคะค่าความสูงของเพดานภายในร้านนะคะก็จะอยู่ที่3 เมตร 31 เซนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม REM เบื้องต้นนะคะ ค่ะสำหรับกล้อง TOTAL Station Topcon รุ่น GTS 332N ตัวนี้นะคะค่ะลูกค้านะคะจะได้รับเป็นอุปกรณ์ชุดขาตั้งกล้องนะคะ1ตัวค่ะค่ะแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่6เดือนค่ะและมี calibrate ให้ฟรี1ครั้งใน6เดือนนะคะค่ะถ้าหากลูกค้านะคะท่านใดสนใจค่ะสามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้ค่ะที่ร้านกล้องสำรวจระยองนะคะค่ะร้านค่ะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะค่ะหรือว่าลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะได้ที่ @ryi99 ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ